ไปไปยังเดินไปลูก
อันนี้หนูรู้สึกว่าเหมือนมีคนเอาไปอยากได้เอ้ยเบนเทนนะซ่าดูเบนเทนเลย
อืม
เอาไปเจ้าอยากได้อันนี้อ่ะหรือไม่อยาก
กลับยังกลับนะ
กลับนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อู้ขนม
เคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยกินด้วย
อ่ะไปอธิบายดิขนมเลย
ขนมขนมหวาน มันเป็นช็อกโกแลตอันนี้อันนี้มันเป็นลูกอมอันนี้มันเป็นหมากฝรั่งแน่นอนอันนี้เป็นลูกอมเหมือนกันอันนี้เป็นเยลลี่ แล้วก็อันด้านบนสุดมันเป็นบ๊วย หนูอยากรู้มากเลยว่าขนมพวกนี้มันกินได้เปล่า เอาเป็นว่า พ่อ ป๊าป๊าได้อันนี้อ่ะ